โอ้โหคกก็หลุดเลยน้ำเนิมโอ้โหที่เรา บอกไอเดีย ไม่มีใครไอเดียแน่ๆเลยใช่ นึกแล้วไม่มีผิด มึงแหละอ้าวแล้ว
ไอ้ทำตาม
เชื่อทำไม
แล้วไป
ใหม่
ไปทำ
ไอ้ทำตามทำไม
แล้วของมึงของกูก็นี่ไงมาดูท้ายสุด ไอ้บ้านี่ท้ายสุดพี่ภูลเขาบอกพี่ภูลเนี่ยเขาชอบมีนิสัยอย่างงี้นะขอโทษโทษท่านคือพี่ภูลเวลาจะพูดอะไรท่านจะ
พูดติดตาม
ตักตักลองเราคือไม่ท่านจะเอาตรงนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวพอเชื่อ เออ
เออพ่อพ่อคุณหนุ่มอรรถพร
ไอ้ ไอ้เดียมแล้วรับชาใช่เลยโถส้วมแล้วมันแกล้งทำไอ้ผู้บอกก็ไม่รู้เรื่องมันพูดแล้วมึงไปทำทำไมโอ้มงัดไม่โอ้มันก็คงงัดอย่างแรงน้ำเริ่มท่วมโอ้โหเจ้าของโรงแรมแม่งจะเอาใจ
ฮะแล้วมีวีรกรรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ทราบว่ามีเคยได้ยินว่าเขาบอกว่าสมัยก่อนมีละครสด
ค่ะ
เขาบอกป๋าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบท่องบทมาก
ค่ะ ไม่ชอบสมัยก่อนไม่ต้องท่องมา
ไม่ชอบ ใช่แต่
มีคน
ใช่
อานา
บอก
แต่คือว่ามีคนบอกแต่เขาบอกว่าป๋าเนี่ยบอกไปก็ไม่พูดตามที่บอกด้วยทำให้
เออ
พูดดิ
คนเล่นด้วยเนี่ย
งงไม่รู้จะตอบตรงไหน
ตอบไม่รู้จะตอบจะอ๋อ
จริงไหมฮะมีจริงเหรอฮะ
จริง ทำไมถามมาหลวยเสียหลวยก็บอกบท
แล้วแล้วป๋าคิดอะไรอยู่กันนั่นน่ะตอนนั้น
ทมทม มันไม่ได้คิดแหละคือว่าไม่ได้ซ้อม ไม่ได้ซ้อม แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในเรื่องจะต้องเป็นตัวอะไร
ไม่รู้เลยเลย
เดินออกไปแล้วนะไม่รู้
แต่เขาผลักเข้าไปอย่างนี้
อ๋อเขาโดนผลักเข้าไป
เมื่อผลักเข้าไปแล้วตัวเองก็ต้องสัญชาตญาณ
นักแสดง
นักแสดง
ครูบาอาจารย์เนี่ยช่วยด้วยเถอะ ก็ไปเห็นวัฒนากีชานนท์เนี่ยเขาอยู่ในฉากแล้ว เขาแบมือเอามา
อ๋อ
ส่งมาเลยนี่
อ่า
บทบทเขาตามบทเอามาส่งมาอย่างนี้
บทเขาว่าอย่าง
อะไร
อ่า
ไอเราก็บอกอะไร มันก็บอกบอกให้ส่งมาเลยนี่เลย เอกสารเจ้านายเขาให้มาเอา นี่มัน เนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
เอาเรื่องจริงมาพูด
นะ
เอาความจริง
แล้วไม่สบายกำลังหิวน้ำหรือไงคอเคอก็แห้งใจเย็นนิดนะนะ เออเดี๋ยวนี่ห้องเนี่ยมันห้องของเราหรือว่าห้องของฉัน ไอ้วัฒนาบอกไม่รู้ละ ส่งมาเลยนี่ คือว่า
คนละเรื่องเดียวกัน
ก็เดินหลุดกล้องไปก็ไปถามพี่สะอาดเปี่ยมพงสารซึ่งเป็นผู้กำกับหรือใครว่า
ทำได้ยังไงเนี่ยอา
คนละเรื่องเลย
ก็เอาตรงนี้นุสบายืนอยู่ข้างๆกำลังกินน้ำเย็นโอเลี้ยงก็เอาลูบหน้าหน่อยลูบตาให้เปียก
อ่าฮะ
เดินเข้าไปแต่ก็ลืมถามอีกว่าเป็นเอกสารที่ต้องส่งให้เขา
ทำอะไร
เดินเข้าไปแบบกัน เอาละใจเย็นละเห็นไหม หยิบไปเลย บอกให้ส่งมาหยิบเอาเองดิ
ลืมถามว่าจะต้องทำยังไง
ลืม
หันไป
ก็ลืมเอกสารอะไร
หันไปปรากฏ อ๋อ ใต้หมอนแล้ว ยังไม่กล้าไปเปิดกันเลย
อ๋อ
ตรงไหนเป็นที่นอนเลยหยิบมาเลย
นี่
นี่ส่งซิกส่งซิก
อะไรเงี้ยข้างนอกก็ส่งซิกหรือเป็นยังไงให้เป็นอย่างนั้นเลย
เออ
แต่ป๋าก็จะมีวีรกรรมเยอะนุช
เยอะ
อย่างเช่นเขาไปเล่นละครสดอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะชอบแปะบทเอาไว้
อืม
เวลาที่หนุ่มนุชก็จะชอบแกล้งหนุ่มเขามีเขาจะชอบว่าหนุ่มว่าเวลาเทคแรกอะแป๊กทุกที
อ่า
เวลาถ่ายละครกันเนี่ยเวลาท่องบทเนี่ยนะฮะแป๊กทุกครั้งเลยเทคแรก
แต่ว่าตากล้องเนี่ยเขาช่วยได้เยอะนะหรือผู้ช่วยกล้องหรือบางครั้งเนี่ยเขาจะไปยืนอยู่ไฟแดงมันขึ้นอย่างนี้เหมือนกันแหละ
อืม
วาบขึ้นมาอย่างนี้เลยจัดแจงเลยลีลาเลยเดินเข้าไปเลยเพื่อทำ close up เลย
น่ะ
แล้วก็มองข้างๆกล้องอ่ะที่แท้ไม่ละบทมันวางอยู่ตรงนั้นเลย
นี่มีเทคนิคนะ
เอ้ย
นี่เทคนิคที่เจ๋งกว่าอย่างนี้อีกมีอยู่ครั้งหนึ่งป๋าก็จะติดบทไว้ในตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
ไว้ตรงเคาน์เตอร์เก้าอี้แล้วก็กระโถน
อ่า อ๋อ
เดินเข้ามาปั๊บเนี่ยใช่ไหมฮะเขาจะมาถึงปั๊บ
เปิดน้ำทาน
อาบงอาบูถามเปิดน้ำ
เปิด
เปิดตู้เย็นเอาน้ำกินแล้วก็พูดบทกับพวก
ให้เสร็จซะก่อน
ให้เสร็จเฮ้ยเอออะไรก็คือบทอยู่ในตู้เย็นนะ พอเสร็จปั๊บ
blocking ก็จะอยู่แถวตู้เย็นมั่งแถวเคาน์เตอร์บ้าง
ใช่ใช่เอาเอาแก้วน้ำเอาแก้วน้ำเสร็จปั๊บเดินมาไว้ตรงเคาน์เตอร์บทติดอยู่ไว้แล้ว
อ่าอะไรนะ
พูดต่อนะฮะพูดต่อไปปั๊บพอถึงเวลาปั๊บเดินไปบ้วนน้ำไปเอากระโถนไปบ้วนที่กระโถน
อ่า
ซึ่งคนบุคคลที่เราพูดถึงเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่มีพระคุณเสียไปหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งอาบูพี่บุญนันท์
ใช่
อาบูเนี่ยนะครับเป็นคนที่ขโมยกระโถนไป ทำให้ป๋าเนี่ยนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ย ได้พูดออกมาในละครสมัยนั้นสดๆว่า พูดตามเรื่องเลยนะครับพูดทั้งหมดอย่างดีเลยเออไปไหนมาเอกสารส่งมาหรือยังจนกระทั่งกินน้ำเสร็จเดินมาแล้วป๋าพูดหลุดอย่างเงี้ย กระโถนกูหายไปไหน
บทอยู่ในนั้นเหรอ
คือนอกบททันทีสำคัญมากกำลังจะเข้าทีเด็ดฮะเอ้ยเอกสารเราเดี๋ยวเราต้องไปสั่งข้าวนี้ได้เลยเดี๋ยวไปยิงมัน
แต่กระโถนต้องมาก่อน
ตั้ง กระโถนกูไปไหน
กระโถนต้องมาก่อน
กระโถนกูไปไหน
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่สาม กินใจ
ที่เราฟังเรื่องเขาเล่ามาเนี่ยนะฮะแสดงว่าเวลาสมัยก่อนนักแสดงเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆที่ค่อนข้างจะรู้จักกันแทบทุกคนใช่ไหมฮะมี
สนิทกันเนาะ
เพราะว่ากลุ่มเล็ก
กลุ่มมันเล็ก
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้กว้างมาก
จากกันเนี่ยร้องไห้นะ
ฮะ
น้ำตาซึมนะเพราะว่าอยู่ด้วยกันเป็นเรือนเรือนอย่างอย่างชายจาตรีอย่างเงี้ย
แบบพอจบเรื่องหนึ่งจะจากกัน นะ
ครับ
พี่หมายเขาบอกแม่พี่พร้อมคือพันคำเป็นคน
อยู่กัน
โอ้
กำกับ
ครับ
หนังเนี่ยเป็นของคุณแท้ประกาศวุฒิสารขณะนั้นบอกไอ้ผู้ร้ายที่มา จากปากใต้เนี่ยเหม็นแต่ขี้หมูอะ เพราะว่าป๋าจะต้องขับรถมาจากปากใต้เนี่ยเอาหมูมาส่งที่กรุงเทพแต่ว่าจอดรถสิบล้อไว้ที่โรงหนังเอ็มพายเขาห้ามเข้าเมืองแล้วสถานที่ถ่ายอยู่วังตะไคร้
ฮะ
นี่ก็ต้องไปนี่เราขับรถมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นมาถึงหกโมงเช้ามันก็ต้องมีกลิ่นของขี้หมูหรือเป็นยังไงอย่างไร
ครับมี
เนี่ย แล้วไปปล้ำเขาในเรื่อง เนี่ยผู้ร้ายเนี่ย ชุมพรเหม็นขี้หมูใช่ไหม
เป็นที่รู้กัน
ฮะ
เป็น
โอ้โหนี่แสดงว่าเป็นกลุ่มกลุ่มอย่างที่บอกว่าผูกพัน
อ๋อมีเรื่องราว
แล้ว
กันมาก
เยอะ
อยู่กันมาเนี่ยอยู่กันไปอยู่กันมาอย่างน้อยครึ่งเดือนนะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็จบ
นาที
ค่ะแยกย้ายกันไป
แล้วก็โบกมืออำลามัก
ครับ
ก็เศร้า
น้ำตาซึม
นะคะ
เหมือนกันเลยนะมีนะ
อ่า
ว่าจะตอนจะจบเนี่ยฮะเพราะมันอยู่นาน
ฮะ เพราะมันผูกพันไง
ไม่
ผูกพัน
นุชเนาะ
อยากจะให้จบ
ถ้าไม่ได้เจอ
กินข้าวหม้อเดียวกันอะไรกัน
และอย่างทุกวันนี้นะคะมีกับป๋าแบบว่าความห่วงใยแม้ว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ยปัจจุบันก็ยังติดต่อกันยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ ก็เวลานี้ก็จะไปมาหาสู่มันยากหน่อยก็อาศัยโทรศัพท์เนี่ยเป็นมาใช้
ใช้โทรศัพท์เอา
ครับ
โทรศัพท์เป็นสื่อกัน
นี่ถ้าเกิดว่าให้นับเป็นจำนวนปีนะฮะที่รู้จักกันมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ สี่สิบปีได้
ถึง
โอ
สี่สิบปี
้
สี่สิบปีนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะนุช
ค่ะ ค่ะเขาก็
นานมาก
ซึ่ง
ยังแข็งแรง
อ้าวถ้าพูดถึงเรื่องแข็งแรงเนี่ย
มีลูกดูแลดี
คงต้องต้องพูดถึงเรื่องสุขภาพบ้างนะครับมี
ค่ะ
เออ
ครับสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมี
ก็ perfect ค่ะดูแลสุขภาพไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรที่ที่ไม่สบายแล้วที่เคยไปตรวจที่วิชยุทธตอนนั้นมีไม่สบายเพราะว่าต้องไปเช็คเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะมีชอบทานเค็มใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ไปดู
ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติอาหาร
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ
ครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงดี
ก็เราดูแลเรื่องความดัน
ก็ระวังตัวหน่อยกันแล้วกันพูดถึงว่า
ระวังอะไรอ่ะ
อย่าขึ้นที่สูงอย่าว่ายน้ำอย่าไปไหนคนเดียว
ว่ายน้ำเป็นที่ไหนล่ะ
ถึงไม่เป็นก็ตามแต่ไปยกมือเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าอย่าขึ้นที่สูง
ป๋าห่วงเขาแต่ละเรื่องที่เขาไม่ท
ที่สูงก็ไม่ขึ้น
เออไม่ต้องไปดูหมอหรอกเนี่ยไอเดียชุมพรเทพทักษ์ก็ดูให้เลย
ำนี่
อ่า
เอ้ย
อย่าขึ้นที่สูงอย่าไปไหนคนเดียว
อืม
นี่คือสิ่ง
นี่
ไอ้แล้ว
ที่ป๋า
มีเขา
ก็
ห่วง
ขับรถคนเดียวตลอด
ไม่แต่ว่าตอนนี้ยังดีอยู่ยังใช้ได้ที่พูดไว้หรือบอกไว้เนี่ย
เตรียมไว้
หมายถึงว่าตอนอายุเราเก้าสิบเจ็ดจะย่างเก้าสิบแปดเนี่ย
โอ้ตอนนั้นจะอยู่ถึงไหมไม่รู้
โอ้โห นี่เตือนเป็นห่วงล่วงหน้า
เราเออระวังตัวหน่อย
เป็นห่วง อันนี้คือสิ่งที่ป๋าเป็นห่วง
ครับ
เออเก้าหกเก้าเจ็ดเนี่ยอย่านะอย่ายกน้ำหนักอย่าไปไหนคนเดียว
มี
โอ้โหตอนนั้น
เรา
ตอนนั้นน่ะนอนเฉยๆไม่ได้ยก
อ่ะ
เรามีคะมีอะไรเป็นห่วงป๋าบ้างไหมคะทุกวันนี้
ก็สุขภาพแข็งแรงลูกชายก็ดูแลดี
ครับ
ทุกวันลูกชายก็ต้องต้องโทรอยู่เหนือป๋าอยู่ไหนก็ต้องรายงานอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่าแล้วเขาก็เป็นคนที่อ่าเล่นอะไรก็ได้แข็งแรงอยู่ที่ไหนก็สนุกอารมณ์ดีมันจะทำให้สุขภาพดี
อ๋อ อารมณ์ดีสม่ำเสมอยังดูหนุ่มเต่งตึงอยู่เสมอเลย
ไม่เครียดนะไม่ไม่
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เครียด
แล้วป๋าสุขภาพเป็นเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ครับ
ก็ยังขับรถตอนนี้รู้สึกว่าจะ ลำบากอะเพราะอย่างน้อยก็ได้แค่วันหนึ่งก็ประมาณพันกว่าโล
ค่ะ
กิโลตั้งแล้วของวางแล้วอ่ะ
ไม่เดินทางนี่จากทองผาภูมิไป
ไปไหนนักหนาคะนั่นน่ะพันกว่าโล
จริงๆ
ไปองค์บากเสียงเขาบอกให้เดียไปหน่อยว่าอย่างงู้นอย่างนี้หรือไปยังไงแล้ว
ค่ะ
อาเจียงอาเจียง
ก็องค์บากตอนนี้ถ่ายอยู่ที่สุรินทร์แต่ว่าต้องเลยสุรินทร์ไปอีกแปดสิบกิโลนะเขาเรียกเตยเจียง
แล้วผ่านสี่แยกประกัวป่ะ
อ่าสี่แยกผู้หญิงกลางร่ม พี่หมายต้องต้องเข้าใจพี่ผู้หญิงกลางร่มไงอาปะกัวไงยาแก้หวัน